SunitJo Travel Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านคุณสาหร่ายนะฮะ มาทานอาหารกันนะครับ กับ คุณแม่กับคุณลูกนะครับ ที่เขามาจากอเมริกานะฮะ ขนมจีน ที่ร้านคุณสาหร่ายเขาจะเป็นร้านของฝากนะฮะ แล้วก็ เป็นศูนย์อาหารนะครับ ที่จอดรถสำหรับรถทัวร์อะไรพวกนี้นะครับ ดีครับ นี่ครับ โอ้โห มาเจอก่อนเราเนื้อตุ๋นร้านนี้ฮะ มองไปเลยครับ
ต่อไหมครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อ
นี่ต้มขาหมูใบชะมวงครับ
อ๋อ นี่ขาหมูใช่ไหม ต้มขาหมูใบชะมวง อันนู้นอ่ะ ต้มเครื่องใน
เอาเราด้วย
โอ้หม้อเบลอเลยครับ
เอาขาหมูนะครับ นี่ขาหมูนี่เครื่องใน
เอาได้
เครื่องใน อันนี้ดอกอะไรฮะเนี่ย ต้นหอม อ๋อ เป็นต้นหอม ต้นหอม นึกว่าดอกไม้
ดูเหมือนดอกไม้นะ
อ่า
ถ้าเป่าด้วยด้วย
ครับน้ำเปล่าเลยนะครับ
ครับผม
อืม กินคนเดียวเหรอครับ
คนเดียวครับ
<laughs> เราเราเนี่ย
ได้แล้ว
นี่อันนี้มีมีทั้งเนื้อทั้งหมูใช่ป่ะคะ
เนี่ยน้องหมูอยู่นี่